ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารและอาหารที่จะสอนทำในวันนี้
ครับ ท่านผู้ชม
ผมชอบนะ เวลาเราดูเมนูอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าง่ายๆแต่ว่าเป็นหญ้าปากคอกอ่ะ
ครับ
ก็เลยอยากจะเอามาสอนท่านผู้ชมด้วยอาหารจานที่ว่าเนี่ยมันทำง่ายสุดๆเลยแต่มันอาศัยความสด
ถูกต้อง
ต้องสดมากๆและจะมีความสุขในการรับประทานนี่
อ๋อ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าไลฟ์
โอเคนะ
<laughs> โอเคได้
ก็พอได้ไลฟ์
ไลฟ์ คือมันยังมีชีวิตชีวามันมีชีวิตอยู่นะครับจริงๆแล้วก็คืออาหารจากร้านบ้านการะเกดบ้านการะเกดเขาจะมาสอนทำ
ยังไม่ยังชีวิตอยู่
กุ้งไข่เต้น
โอ้
เราเคยได้ยินกุ้งไข่เต้นเราเคยได้ยินกุ้งเต้นเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ กุ้งเต้นครับ
แต่ว่ากุ้งไข่เต้นเราไม่เคยได้ยิน
แล้วไข่กุ้งเต้นมีไหม
ไข่กุ้งเต้นมีไหมน่าจะมีนะ
กุ้งไข่เต้น
มี
แต่อันนี้มันเป็นกุ้งไข่เต้น
กุ้งไข่เต้น
มันคืออะไรอะครับอา
เนี่ยมันเป็นเมนูที่คุณผู้ชมจะต้องลองดูและ
มันเหมือนแบบปูไข่ป่ะปูไข่เต้น
ไม่เหมือนเลยเดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า
คืออยากรู้มากเลยว่าทำไมถึงเป็นกุ้งไข่เต้นนะครับ
ไปนู้นเลย ไปเลยแล้วกันท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับคุณบุญเกิดณรงค์เลิศไพบูลย์จากร้านบ้านการะเกดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณบุญเกิดขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้
ครับ ครับ
เมนูนี้เป็นเมนูที่ถือว่าสร้างสรรค์
ครับผม
คิดขึ้นมาแล้วมันมีความสุขในการกินแต่มันต้องกินเลยนะพอทำเสร็จต้องกินเลย
กินเลยครับใช่ ครับผม
มันถึงจะอร่อยมันถึงจะเด็ด
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมก็คงจะงงเต็มทีแล้วว่าไอ้กุ้งไข่เต้นมันเป็นยังไงใช่ไหมเพราะพวกนี้เขายืนเขางงว่าไข่อะไรมันจะมาเต้นใช่ไหม
<laughs> ครับผม งง <laughs> ครับผม
เราก็จะดูไปพร้อมๆกันเลยถ้าผู้ชมทำไม่ยากแต่ให้ทำตามเขา คุณบุญเกิดนี่ดีอย่างเวลาเขาบอกสูตรเขาบอกเป็นช้อนตวงเลยบอกชัดเจนมากๆท่านทำตามนั้นท่านจะได้เป๊ะทุกอย่างตามนั้นเชิญชมครับนี่คือที่ร้านบ้านการะเกดนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
เราเครื่องปรุงนะครับ เราใช้กุ้งก้ามกรามว่ายน้ำนะครับสดนะฮะ
หมายถึงกุ้งสดๆเลยท่านผู้ชม
กุ้งสดๆเลยครับ
คือเขาใช้กุ้งเนี่ยต้องสดเลยแล้วเอามา
แล้วก็ ตัดหัวนะครับตัดกล้ามนะฮะ
ครับ
แล้วก็ปอกเปลือก
ครับ
นะครับ
นี่ฮะกุ้งมันสดสุดๆเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะว่าคือของเขาคำว่ากุ้งว่ายน้ำหมายถึงว่ามันต้องสด
แกะเปลือกออกนะครับ ครับ
มันถึงจะอร่อยไม่ใช่กุ้งตายแล้วสำหรับเมนูนี้นะครับ
แล้วก็ผ่ากลางนะครับ
ครับ
เพื่อจัดจานนะครับ
นี่ฮะ
ตัดเอาขี้โก้ออก
เอาขี้ออก เอาหัวออกนะครับ มันยังสดๆอยู่เลยนี่จัดเรียง
จัดจานเรียงครับ จัดเรียงครับ
คราวนี้
แล้วก็เตรียมน้ำสำหรับทำไข่เต้นนะครับ ก็ใช้น้ำสต๊อกหมู12ช้อนตวงนะครับ
นี่เขาบอกงี้เลยนะฮะ 12 ช้อนตวง
ครับ ครับ
แล้วใช้ไข่
ใช้ไข่ น้ำปลาก่อนฮะน้ำปลา1ช้อนตวงนะครับ
อ๋อ 1 ช้อนตวงใส่ลงไป
ครับ คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ไก่สดนะครับ2ลูก
ใส่ไข่ไก่สดไป2ลูก
ครับ2 ฟองครับ
ครับ วิธีตี
ครับตีให้เนียนเลยนะครับตีให้น้ำเนี่ยขึ้นเนียนเลยครับเพื่อเราจะได้ ความเนียนของไข่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ความฟู
ตอนนี้ก็ไป
นะครับ ต้มน้ำเดือดเดือดก่อนนะฮะแล้วก็วางจานกุ้งเทไข่
เอาไข่
ครับแล้วก็นึ่ง5 นาที
นี่ที่เมื่อกี้เราตีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเอาไปนึ่ง5 นาที
นะ ครับ ครับเพื่อจะได้เนื้อกุ้งที่สุกพอดีนะฮะกรอบ
ครับ คราวนี้
ครับแล้วก็เตรียมน้ำราดนะครับ โดยน้ำปลา2
น้ำปลา
ช้อนตวงนะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะ
น้ำมะนาวแป้นนะครับสด2 ช้อนตวงนะครับ
เนี่ยเขาบอกแบบนี้เลย
กระเทียม1 ช้อนตวง
1 ช้อนตวง
ครับ
ครับ
แล้วก็พริก1/4 ช้อนตวงนะครับ
ครับ
รากผักชีครับสับละเอียดนะครับ1/4 ช้อนตวงนะคนให้เข้ากันครับแล้วก็น้ำตาล1 ช้อนครึ่ง ครับ
นี่คือสูตรของเขา
ครับคนให้เข้ากันเลยครับ
อันนี้จะเอาไว้ราดกุ้งเมื่อสักครู่เนี่ย
ราดกุ้ง ครับ
นะครับ
ครับ
นี่ ใส่ให้เสร็จ
กุ้งสุกพอดีนะครับ
5 นาทีเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอาออกมา
สุกพอดีนะครับ มาจัดจานให้สวยงามนะครับ
อ่าฮะ
โดยเอาน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาราด
ครับ
ครับ ราดให้พอดีนะฮะแล้วก็เอาใบสะระแหน่นะครับจัดจานตรงกลางให้สวยครับพร้อมเสิร์ฟครับ
อือฮึ เป็นอันเสร็จสิ้น
ครับผม
กุ้งไข่เต้นครับ ง่ายไหม
ง่ายไหมครับ
ง่ายดีครับ
ง่ายเกินเหตุ
ครับ
หนูเชื่อว่าหลายๆคนทำกินกันที่บ้านได้
ได้
ใช่
ดู
เลยครับ
ใช่
แล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าจดทันนะเขาบอกหมดเลย
บอกเกลี้ยง
ครับ
มาบอกเกลี้ยงเลยแล้วบอกแบบว่าบอกแบบเป็นช้อนตวงด้วย
ใช่อันนี้ดีมากที่บอกมาลักษณะนี้อย่างนี้แต่ว่าความสำคัญจริงๆอะกุ้งนี้ต้องสดไหม
ครับ กุ้งว่ายน้ำเลยครับ
ว่ายน้ำเลย
ว่ายน้ำเลยฮะเอาสดๆเลยฮะ
ผมไปที่ร้านผมเห็นเลยครับ
ครับ
ครับกุ้งยังไงครับ
กุ้งกำลัง
อย่างนี้เลยครับ
ไม่ใช่ครับ
กุ้งว่ายน้ำแบบนี้อยากจะรู้ว่าอยากจะถามว่ามันว่ายท่ากันชี
ไม่ฮะ
มันว่าย
ไม่ค่อยทาน
ทางเดียวกันซะแล้ว
มือมามือมาครับมือมา
ทางเดียวกันซะแล้ว เห็นไหมของเขาอ่ะเขาเห็นกุ้งว่ายทางนี้ของผมเห็นทางนี้
มือมา
อันนั้นคงไม่ใช่กุ้งอันนั้นต้องน้องกุ้งแล้วล่ะ
เดี๋ยว ขอเชิญทั้งคุณอาสองท่านนะครับผมไปเล่นกองทรายหน้าวัด
ไป ทางด้านนู้นเลยนะโอเคไม่ต้องไปนะเพราะฉะนั้นกุ้งจริงๆท่านผู้ชมต้องกุ้งสดก่อนอื่นเลยแล้วต้องเป็นกุ้งก้ามกราม
ครับ
ครับ
ฮะ
ให้ดูไซส์ประมาณ
ครับ ครับ
ขนาดเขานะครับ
ใช่ใช่ แล้วมันต้องทำไงนะอ๋อกุ้งมันต้องไงนะ
กุ้งมันจะว่ายน้ำ
คือเน้นหลักๆเลยท่านผู้ชมเมนูนี้ไม่สดไม่ได้
ใช่
นะฮะหลังจากนั้นแล้วไข่เมื่อสักครู่ที่เขาใส่น้ำสต๊อกหมูลงไป12ช้อน
ครับ
ครับ
นะครับแล้วใส่ไข่ไป
ไข่ 2
2
2
ฟองครับ
ฟอง
ฟองใส่
น้ำปลา1 ช้อน
หนึ่งช้อน
น้ำตาล
ตวง
ครับ
น้ำปลา1ช้อนนะครับ
ครับ
ง่ายๆนะ
แค่นี้ครับ
แล้วตีนะตีให้ไข่แตกเลยให้
ตีฮะ ครับ
ตีให้
ให้ฟูนะฮะให้
มันฟู
ฟู
ฟูนะ
ให้ฟู
ครับ
แล้วก็ราดลงไป
ครับ
ราดลงไป
ส่วนน้ำจิ้มเมื่อกี้ชัดเจนมากแล้วว่าทำยังไง
ครับ
แต่นี่สำคัญแล้วล่ะครับ
เวลา
ตอนสำคัญ
รับประทาน
จนสำคัญแล้วนะครับ
เยี่ยม
ครับ
อันเนี้ย
อันเนี้ย
โอ้โหพร้อมเลย
ต่อเลยต่อเลย
อันเนี้ยอยากลองมาก
ใช่
เหมือนกันเหมือนกัน
เพราะมันบ้านมันท่าทางจะคล่อง
มันบ้าน
ครับ
คอ
มาก
ผม
คืออยากรู้ว่ามันรสบโทมันเป็นยังไงวะ
มันบ้านมาก
แค่ว่าอารมณ์เหมือนไข่ตุ๋นก็ชอบแล้วล่ะ
นี่
แต่เส้นต้องร้อนๆนะ
น่าอร่อยฮะ
โอ้
เป็นไง
1 2 3
ทานง่าย
ผมบอกท่านผู้ชม
รสชาติชัดเจน
เอาตัวเนื้อไข่ก่อนนะ
เห็นไหม
เป็นอะไรที่อร่อยแบบง่ายๆคุณผู้ชม
มันเป็นไข่ตุ๋นแล้วแบบมีเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วมีกลิ่นกระเทียมหอมๆแล้วมันออกเปรี้ยวเลยคุณผู้ชมลื่นปื๊ดเข้าไปเลยมันอร่อยมาก
อ่ะตาผมบ้าง
เชิญครับ
ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบอย่างนะอะไรก็ตามที่มันทำง่ายๆขนาดนี้มันเหมือนกับเขาเรียกว่า suppose ที่จะไม่อร่อยใช่ไหม แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันจะไม่พิสดารไม่อะไรท่านไม่ทำอร่อยและพิสดาร แล้วความสดของกุ้งมันทั้งหอมทั้งหวานในปากในลิ้นคุณณวัฒน์ครับ
แต่ผมว่า เสน่ห์คือ คุณพี่ เขาเอาอาหารที่เรารู้จักเนี่ยมาเพิ่มมูลค่า
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนเป็นรสชาวบ้าน อันนี้คือการประดิษฐ์ประดอยที่ไปแล้วถูกทาง
ใช่ พูดเลยว่า คุณจะรู้จักกับคำว่ารสชาติประหลาด แต่อร่อย นะหนูว่ารสชาติแบบนี้ไม่มีใครเคยชิม
ไข่ตุ๋นอร่อยมาก
ด้วยไข่ตุ๋นของเขาด้วยไข่ตุ๋นปกติก็เป็นเมนูที่อร่อยอยู่แล้ว
นี่ผมกินหัวกุ้งกันอย่างฮะ กินก็มีความสุขมากเลย
แต่กินแล้วมันชื่นใจ
ท่านผู้ชมครับ
มันไม่เบื่อ
นี่ทำรายการมานะฮะอะไรเนี่ยเมนูนี้พูดตรงๆนะเป็นเมนูที่ง่ายมากเลย
ครับ
แต่มันอร่อยจริงๆโปรดิวเซอร์ผมเอามาให้เลยผมยังถามโปรดิวเซอร์ผมเลยบอกว่า ทำไมมันง่ายขนาดนี้เขาบอก พี่ขาเชื่อหนูลองทานดูนะมันจะได้จริงใจเอาเป็นว่าฟาดกุ้งไปหมดตัวแล้วล่ะครับ
ไข่ตุ๋นอร่อยมาก
เสน่ห์น้ำราดด้วยนะ น้ำราดกระเทียมจะต้องไม่แหลกจนเกินไป
แต่ผมถามคุณจริงๆคุณบุญเกิดกุ้งมันว่ายน้ำท่าไหนตอนที่คุณเห็นมัน ยังว่ายท่านี้อยู่เลยแสดงความสดครับแสดงความสดจำไว้เลยนะท่านผู้ชมเมนูนี้ถ้ากุ้งไม่สดอย่าทำ
ไปซื้อมาเนี่ยบอกได้เลยว่าพอซื้อมาสดๆปุ๊บมาถึงบ้านเราทำกินเลยอร่อย
มันต้องสด
รับประกันรับประกันอันนี้รับประกันจริง
ครับ
บางคนบอกว่าโก๊ะตี๋บางทีพี่ทำตามนะ มันก็อร่อยแต่มันก็อร่อยอร่อยจริงเหรอวะ
เออ
แต่หนูบอกเลยว่าอันนี้นะ อร่อยแน่นอน
วันนี้ท่านผู้ชมได้สูตรอะไรรู้ป่ะอีกหนึ่งสูตรแอบแฝงอยู่ในนี้
น้ำจิ้ม
สูตรน้ำราดหรือจะเรียกว่าน้ำจิ้ม
ใช่ โอ้โห
ใช่
เพราะเขาบอกละเอียด2 2 2 ครึ่งครึ่งไปดูย้อนหลังผมบอกเลยว่าอร่อยสุดๆ
เป๊ะพอดี
น้ำจิ้ม
น้ำ
เลย
เขาอร่อยจริงๆน้ำจิ้มเขาแบบเป๊ะๆจริงๆ
ที่ราด เห็นไหมไม่มีขอโทษพูดกันตรงๆไม่ต้องใส่สารปรุงเพิ่มรส
ไม่ต้องเลยฮะ
ใดๆทั้งสิ้นแค่นั้นแต่มันอร่อยจริง
นี่ดูกุ้งครับอุ้ยตายแล้วซ่อมจิ้มไปโดนด้วย
ชอบน้ำจิ้มคุณ
ครับ
กระเทียมไม่แหลกจนเกินไปนะครับ
ไม่แหละ
ได้เคี้ยวได้เคี้ยว
ท่านผู้ชมครับผมขอโทษจริงครับ มันติดหัวกุ้งมา
นะฮะ
ไหนอะ
มันเป็นมันท่านผู้ชมมันเป็นมันหัวกุ้งซึ่งผมบอกท่านผู้ชมว่ามันหัวกุ้งเนี่ยคืออะไรที่แบบ
ยอดมากครับ มันหัวกุ้งสุดยอดมากครับคุณผู้ชมขอบคุณเมนูนี้นะครับผมขอบคุณร้านบ้านการะเกดนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณบุญเกิดครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดครับ
เนี่ยหน้าตาครับหน้าตาพี่คือแบบ
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวปรับหน้าได้ ท่านผู้ชมครับเพราะว่าพอหันลงไปเห็นหัวกุ้งยังมีอีกหลายหัว ไปทำนะฮะมันมีความอร่อยจริงจนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ อร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง
ร้านก๋วยจั๊บประเทืองจังหวัดอุบลราชธานีมาจังหวัดอุบลราชธานีถ้าไม่กินก๋วยจั๊บประเทืองถือว่าผิด
โอ้โหกลิ่น
น้ำมันนัวนัวกึ่งใสกึ่งหนืดแต่ว่ารสชาติมันเป็นเฉพาะตัวโดยเฉพาะ
พริกไทยถึงจริงๆ
ครับ
ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
เอาว่าหนูให้ทายว่า
เผ็ดมาก
ในเนี้ย
เผ็ดเผ็ดตาย
เขาใส่อะไรอร่อยที่สุด
ใส่พริก
ไม่ใช่
ใส่อะไรครับ
ใส่ถุงกลับบ้านด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
ฮะ
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วยด้วยด้วย
แหมก็ด้วยหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มา
Subscribe
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน